สวัสดีทุกคน วันนี้นะคะทุกคนเป็นวันที่ มหาลัยเราจัดงานรับปริญญานะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศงานกัน คือเรายังไม่ได้รับหรอกอีก2 ปีเราถึงจะได้รับ แต่ว่า เป็นรุ่นพี่นะคะ มีรุ่นพี่คนลาวแล้วก็รุ่นพี่คนมองโกเลีย แล้วก็ นั่นแหละเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศงานกัน แต่ตอนเนี้ย เราค่อนข้างไปช้านิดนึงอาจจะ ตลาดวายแล้ว ไม่ใช่ หมายถึงว่าพิธีน่าจะเริ่มเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเป็นไงเขาเดินออกกันมากันหมดเลยเนี่ย งานมันจบแล้ว ทุกคนเรามาช้าเกินไป โอเค เดี๋ยวเราตามไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะทุกคน เนี่ยค่ะทุกคนเขาแยกย้ายเข้าในแต่ละที่ของตัวเองแล้ว แต่เรานั้น มาช้า ไม่ทันที่จะได้ดูพิธี แมลงวัน ทันที่จะได้ดูพิธีนะคะ ก็เดี๋ยวแปะรูปเอาแล้วกัน แปะคลิปจาก มหาวิทยาลัย อ้าวเขาเปิดน้ำพุด้วย เฮ้ยเหมือนอยู่สวนสาธารณะสวนสนุกอะไรเงี้ย นี่น้ำพุ โอ้ยอยากเรียนจบบ้างค่ะ เราจะเพิ่มเป็นความรู้เล็กน้อยที่เราก็ไม่ได้รู้มา เพลงเหมือนเพลงไทยเลยอะ ถ้าเป็นชุดสีดำนะคะทุกคนจะเป็นปริญญาตรีชุดสีน้ำเงินจะเป็นปริญญาโทแล้วก็ชุดสี แดงนะคะจะเป็นปริญญาเอกนั่นเองแล้วก็แต่ละคอเสื้อของคนนะคะก็จะมีสีที่แตกต่างกันเห็นปะถ้าเป็นสีชมพูจะเป็นเหวินเฉวย แล้วก็สีอื่นลืมแล้วอะอยู่ไหนอะ ที่เขาอยู่ไหนกัน อันนี้คือที่ที่เขาจัดงานนะคะทุกคนคือดอกไม้ของพี่เอกนะคะทุกคน พี่คนลาวแล้วก็ นี่เลยที่ที่เขาจัดงานนะ ทุกคนก็กำลังถ่ายรูปกันอยู่แต่ว่า ต้อง อันนั้นเดี๋ยวค่อย ตอนนี้แดดมาแล้วทุกคนเรากำลังเดินขึ้น ไม่ได้ยินเลย เรากำลังเดินขึ้นข้างในนะคะ ถ่ายรูปให้หน่อยมา
可以可以，当然可以，当然可以。哎，你这边。
โอเค เขาถ่ายรูปกันตรงนี้กันเต็มเลย คือเขานั่งกันตรงนี้แหละ ดีที่ฝนไม่ตกนะ งานจัดเช้ามาก มาไม่ได้ทัน โอ้ my god มีคนถ่ายรูปนะคะ พี่ปกครองมาอะไรเงี้ย ทุกคนคือบรรยากาศดีมากเลยอะเป็นเมฆเป็นหมอกเนี่ย คือถ้าถ่ายรูปอะสวยมากเลยอะ
ร้อนมาก
ดี
เมื่อไหร่จะถึงเรา นี่แล้วได้รูป
อ้ามอีก4 ปี <laughs> รอพี่จบก่อนนะ พี่จบอีก2 ปี นี่ไงพี่พิมพ์ปีหน้า
รถแห่ ต้องเห็นอ้ำเต้นหน้ารถแห่
<laughs> คนไทยแห่ ไปเอาลงไปข้างล่างอะ ทุกคนดูความเก๋ของสายลุง เดี๋ยว อย่าเอานิ้วอย่าชี้นะ เดี๋ยวนิ้วกุด เห็นไหมในเนี้ย เอ๊ะโคตรเก๋เลย มาถ่ายรูปกัน เก๋นะ เปิดน้ำพุให้ถ่ายรูป
ของเจ๊มองยังไม่มา
สวย ดอกไม้สวยมาก
สวยไหม หนูสวยกว่า
毕业快乐
这个是从我们四个人的。
嗯。耶！恭喜！
你参观，明年也会顺利毕业。
4年。
对的，还要等着。
孙姐，晚上等我。
เดี๋ยวเอามาให้พี่คนละ ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยค่ะ
ใจจ้า
นี่ของขวัญ
ใจ
ของขวัญ
ใจ thank you thank you ใจเด้อ
ที่พี่เอกอยากได้เลยขวดน้ำของมอ
ขวดน้ำมอและสมุดมอ
โอ้แค่
แล้วก็สมุดมอ
ยินดีด้วยนะคะพี่ ยินดีด้วยนะคะ
ขอบใจเด้อขอบใจขอบใจ
ยินดีด้วย
แล้วพาไปถ่ายไปไหม
ไปถ่ายไปถ่าย
ค่ะ
ไปถ่ายไปถ่าย
ถ่ายซูซี่ป่ะ
นี่ก็เป็น เขาก็มาถ่ายหน้าตึกคณะเขานะคะทุกคน อันนี้เป็นที่ วิกกี้ลา ตรงนี้ก็เป็นประตูทางทิศตะวันตก เขาก็มาถ่ายรูปกันตรงนี้ เพราะว่าถ้าถ่ายตรงเนี้ยจะเห็นน้ำพุแล้วก็เห็นตึกอันนั้นด้วยสวยมาก
ก็อย่างเสียงออดมันดังแล้ว
มาถ่ายรูปกันครอบครัว
ถ่ายยังไง
หนูว่าฝั่งหันเข้าตรงนี้ เต้ไม่นะพูด
เรื่องได้อยู่
เราน่าจะบังอยู่
ได้หมดเลยครับ
ไหนก็ได้ค่อยส่ง
หนึ่งสองสาม เอะหนึ่งสอง เอแนวตั้งเลย
กล้องเลยกล้องเลยเก็บกล้อง
หนึ่งสองสาม เย้ยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยครับผม
แล้วถ่ายแล้วเขาบอก
Congratulations
ถ่ายเอง แล้วหนักเขายืนนิดนึง
ขอบคุณนะ
ถ่ายไหม
เรามีเอียงมา
เดี๋ยวถ่ายให้เขาบอกกันเนาะ
同学们，领取毕业奶茶了，愿甜甜的奶茶陪你度过美好的毕业时光。
同学们排队领取毕业奶茶了，愿甜甜的奶茶陪伴大家度过美好的校园时光。